สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thankzaki ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น part ที่2เนาะจากการดูสถิตินะครับซึ่งจะเป็นสถิติที่เกี่ยวกับสถิติหลังเกมที่เราเล่นจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาครับเพื่อนๆถ้าชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อนครับสำหรับในการดูหลังจากที่เราแข่งจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เนาะสถิตินะครับนะจะช่วยเราในการทำให้เราเนี่ยอินกับเกมไปมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยนะครับ match highlight เนี่ยนะครับจะเป็นการดูไฮไลท์ย้อนหลังเนาะเนี่ยจะเป็นการดูไฮไลท์ย้อนหลังนะครับถ้าเป็นสีเขียวๆแบบนี้ก็คือเราทำประตูได้ ถ้าเป็นรูปถุงมือแบบนี้นะครับความหมายคือเซฟได้เพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกอย่างนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับ คือแบบเป็นรูปฟุตบอลและกากบาทอย่างเงี้ยก็คือว่าเรามีโอกาสยิงนะแต่ว่าเรายิงไม่ได้นะครับ เรามีโอกาสยิงแต่ยิงไม่ได้ครับเนี่ยครับเตะแล้วมันหลุดออกกรอบออกไปนะครับเนาะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ส่วนจังหวะเซฟก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เซฟได้อย่างนี้นะครับนะปัดได้อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดปุ่ม R3 เข้ามาเนี่ยนะครับกดปุ่ม R3 เข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะย้อนและดูช้าๆได้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ โดยเวลา ที่เรากอกับหลังกอไปหน้าเนี่ยเราจะใช้ปุ่ม L2 R2 นะครับเนาะแล้วก็สามเหลี่ยมเนี่ยนะครับในการเลือกเครื่องในการเรียกเครื่องมือมันขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็ X เนี่ยสั่งให้มันเล่นนะครับ อย่างนี้นะครับเนาะ หรือ จะเป็นแบบนี้นะ ก็คือแบบ เนี่ยนะครับเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะด้วยการกดสี่เหลี่ยมเพื่อนๆนะครับกดสี่เหลี่ยมเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนี่คือการดูไฮไลท์นะครับต่อไปนะครับเป็นการดู match fact นะครับถ้าเราดูแบบเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ possession เนี่ยคือการครองบอลเนาะทีมคู่แข่งเราเนี่ยครองบอลได้ 49% นะครับส่วนเราเนี่ยครองบอลได้ 51% นะครับช็อตเนี่ยความหมายก็คือถ้า 6 เนี่ยคู่แข่งมีโอกาสยิง 6 ครั้ง ส่วนเราเนี่ยมีโอกาสยิง 14 ครั้งนะครับ pass complete นะครับก็คือส่งบอลสำเร็จเนี่ย67 ครั้งนะครับเนาะ ของเราเนี่ยส่งบอลสำเร็จเนี่ย82 ครั้งนะครับส่วน tackle เนี่ยนะครับก็คือแบบการที่เราเนี่ยแย่งบอลได้เนาะคู่แข่งแย่งบอลได้ 12 ครั้งนะครับส่วนเราเนี่ยแย่งบอลได้ 29 ครั้ง นี่คือแบบ match fact แบบคร่าวๆนะเพื่อนๆในสถิติทุกอย่างเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะสถิติไม่สำคัญเท่ากับผลลัพธ์ที่ทำได้นะครับบางเกมต้องได้ชัยชนะต่อให้สถิติเราแย่แค่ไหนเราก็ต้องชนะนะครับเนาะเราอาจจะแบบเล่นชนะแล้วอุดอะไรอย่างนี้นะครับสถิติเนี่ยต่อให้มันสวยหรูแต่ถ้าเกิดผลลัพธ์เราแพ้เนี่ยมันก็ไม่โอเคเนาะอ่ะก็เอาเป็นว่าสถิติเดี๋ยวเราเอาไว้ปรับปรุงตัวเองก็แล้วกันเพื่อนๆสำหรับ summary เนี่ยนะครับเราเอาไว้ดูสรุปนะครับเนาะเนี่ยพวกครองบอลยิง expect goal เนี่ยก็คือแบบความคมนะเพื่อนๆนะที่ผมเข้าใจเนาะต่อไปการส่งบอลนะครับการ tackle นะครับนะการ tackle แล้วชนะนะครับเนาะ Intercept นะครับ Tackle เนี่ยเรา Tackle แบบเข้าไปแย่งเนาะส่วน Intercept เนี่ยคือการตัดบอลนะก็คือแบบเราไปยืนขวางระหว่างนาย A กับนาย B กำลังส่งบอลกันนะครับ อันนี้คือจังหวะเซฟนะครับ จังหวะเซฟเนาะโอ้โหคู่แข่งเซฟได้ 6 ครั้งเราเซฟได้ 3 ครั้งเนาะ อันนี้การฟาวล์นะครับ offside corner นะครับ ก็คืออันนี้การยิงฟรีคิกนะครับเนาะการเตะจุดโทษนะครับ การได้รับใบเหลือง การได้รับใบแดงนะครับ ถ้าเรามีขีดอยู่ข้างหลังสถิติอันไหนเนี่ยความหมายคือทีมทีมนั้นทำได้ดีกว่านะครับ อย่างเช่นเซฟเนี่ยทีมคู่แข่งเราทำได้ดีกว่า ส่วนของเราเนี่ยสถิติที่เหลือเราได้ดีหมดเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้การครองบอลเพื่อนๆ การครองบอลเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้นะวินาทีที่เท่าไหร่ เราครองบอลได้อะไรยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถดู heat map ได้นะ heat map นะครับ การครองบอลของคู่แข่งเนี่ยอยู่โซนไหนมากที่สุดนะครับนะอยู่โซนไหนมากที่สุดของเราเนี่ยอยู่โซนไหนมากที่สุดนะครับ นะครับเนาะเราสามารถดูได้ นี่คือการครองบอลนะเพื่อนๆ จะสังเกตว่าของผมเนี่ย แดนกลางเนี่ยจะเยอะที่สุดเลยนะ แดนกลางจะเยอะที่สุดเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแดนรุกนะเพื่อนๆนะครับ เนี่ยเรายิงได้เวลาไหนนะครับนะมีโอกาสยิงได้ตอนไหนอีกอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะต่อไปครับการยิงสถิติการยิงต่างๆนะครับ นี่มีเยอะมากเลยนะครับเนาะอันนี้คือถ้าเกิดเราดูตาม map เนี่ยเอาเราดูเฉพาะทีมเราก่อนดีกว่านะครับเนาะของเราเนี่ยอัตราความแม่นยำเนี่ย 71%นะครับสมมติว่ายิง 10 ครั้งเนี่ยเราเนี่ยตรงกรอบประมาณ 7 ครั้งนะครับถ้าเราใช้อนาล็อกขวาเนี่ยอันแรกเนี่ยเราดูทั้งหมดนะครับเนาะเส้นสีเขียวเนี่ยคือมุมที่เราทำประตูได้เส้นสีแดงคือสิ่งที่เรายิงแล้วพลาดไปอย่างเช่นในเนี้ยทำประตูได้นะครับนะมี 4 ลูกใช่ไหมเรายิงด้านซ้าย 4 ครั้ง ยิงด้านขวา 1 ครั้งนะครับ off target นะครับเนาะนี่อันนี้ก็คือโอกาสที่เรายิงแล้วมันหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายเนาะเนี่ยนะครับเนาะ ต่อไปครับบล็อกก็คือแบบ เนี่ยเรายิงประมาณนี้แล้วเราโดนบล็อกนะครับเนาะ ต่อไปอันนี้คือยิงแล้วโดนเซฟนะครับจะเป็นเส้นสีแดงแล้วโดนเซฟ เนี่ยมันก็จะมีแบบโอ้ยหลายอย่างมากเลยเพื่อนๆนะ finesse ก็คือยิงด้วยปั่นโค้งๆนะครับนะยิงธรรมดา ยิงด้วยหัว ยิงแรงๆนะยิงแบบไกลๆอะไรเงี้ย volley นะครับแล้วก็คือแบบส่งมาปุ๊บบอลยังไม่ถึงตกพื้นแต่เรายิงไปก่อน ต่อไปชิปอันนี้แล้วก็คือแบบเรากด L1 สี่เหลี่ยมยิงชิปข้ามหัวไปนะครับเนาะอันนี้ set piece นะครับเนาะคือลูกตั้งเตะนะครับ ยิงด้านในกี่ลูก ยิงด้านนอกกี่ลูกนะครับนะ ยิงใกล้ยิงไกลอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปการส่งบอลเพื่อนๆการส่งบอลนะครับ การส่งบอลก็มีหลายแบบอีกนะเพื่อนๆนะการส่ง lob pass นะ through pass through pass นี่คือ L1 เดี๋ยวนะ lob ผมจำไม่ได้แล้วนะผมจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนสามเหลี่ยมอันไหน L1 สามเหลี่ยม อันไหนสามเหลี่ยมสองครั้งอะไรอย่างนี้นะมันมีการส่งหลายแบบเพื่อนๆนะการเปิดการ set piece key pass first time อะไรอย่างนี้นะครับ เยอะแยะเลยเพื่อนๆนะสำหรับสถิติเหล่านี้นะครับ นี่เลยนะ ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยหมายความว่าครับหมายความว่าเราสามารถออกบอล ตัวนักเตะของเราตัวนั้นเนี่ยสามารถออกบอลได้ดีนะครับของผมเนี่ยที่ออกบอลดีเนี่ยก็จะเป็นตัว CDM อยู่แล้วนะที่ผมเซตไว้เป็น Deep Lying Playmaker นะผมเอาไว้ออกบอลนะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมเซตเป็นLAM นะเป็นกองกลางตัวรุกทางด้านฝั่งซ้ายนะเพราะฉะนั้น2คนนี้ก็จะต่อบอลดีเป็นพิเศษนะครับอันนี้คือการจ่ายบอลที่สำเร็จทั้งหมดจะเป็นสีเขียวนะครับเนาะ การจ่ายบอลที่แย่ก็จะเป็นสีแดงนะส่วนสีส้มเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็นแบบตั้งเตะไปแล้วก็แบบ โหม่งได้แต่ไม่เกิดผลอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปครับนี่การจ่ายบอล complete ต่อไปการ assist ครับการ assist 3ครั้งเนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับนะมาจากนอกกรอบหมดเลยนะ intercept นะครับเรา intercept ยังไงได้บ้างเนาะ intercept คือการยืนขวางระหว่างนาย A ส่งไปหานาย B เนาะก็คือเรายืนตรงกลางระหว่างนาย A กับนาย B นั่นเองนะครับ ต่อไป offside นะครับเนาะในเกมนี้เราไม่ offside เลยวะเนี่ย ต่อไปครับสำหรับเกมรับนะครับนี่เกมรับ มีช็อตไหนที่เราแย่งบอลได้บ้างเพื่อนๆสังเกตไหมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมจะแย่งบอลได้ตั้งแต่แดนกลางแล้วนะเพื่อนๆนะ ปกติแล้วเนี่ยฟุตบอลเนี่ยนะครับการแย่งบอลเนี่ยมันจะมี2แบบเนาะก็คือแบบปล่อยให้เล่นหรือเราจะตัดเกมตั้งแต่แดนกลางเนาะแต่ว่าฟุตบอลสมัยนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะ ตัดบอลตั้งแต่แดนกลางเลยนะเพื่อนๆนะก็จะมี standing tackle tackle won ชนะกี่ครั้งนะครับนะ sliding tackle tackle เนี่ยก็คือกดสี่เหลี่ยม sliding ก็คือกดตัว O เสียบ intercept คือไปยืนขวางนะครับอันนี้คือลูกบล็อกนะครับนะลูกบล็อกในที่นี้คือเพื่อนยิงมาแล้วเราเอาตัวไปขวางไว้นะครับส่วนเซฟนี่นายประตูรับได้ส่วน clearance ก็คือเรากดสี่เหลี่ยมเคลียร์ไปได้กี่ครั้งนะครับ เนี่ยมีเยอะมากเลยเพื่อนๆ เท่านั้นมีเยอะมากเลยนะครับต่อไปอีเวนต์อันนี้เป็นการดูเหตุการณ์คร่าวๆเพื่อนๆนะเนี่ยเราก็เลื่อนอนาล็อกลงมาเรื่อยๆนะเราก็จะเจอเหตุการณ์นะครับนะว่านาทีที่เท่าไหร่ใครทำอะไรนาทีไหนใครเปลี่ยนตัวนะครับนาทีไหนใครยิงได้ นะครับจะเป็นกราฟิกแบบนี้เลยนะครับ นี่คือการดู match fact เพื่อนๆนะการดู match fact ต่อไปครับจะเป็นการดูสถิติในรายบุคคลนะครับนะถ้าเพื่อนๆกด L2 R2 เนี่ยจะไปเลื่อนดูของทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับเนาะ เรากลับมาที่มาดูทีมของเราดีกว่านะครับถ้าเกิดมีลูกกลมๆสีเหลืองแบบนี้หมายความว่านักเตะคนนั้นได้ Man of the Match นะเพื่อนๆนะนักเตะคนนั้นได้ Man of the Match นะครับ เนาะคราวนี้เพื่อนๆ ในนี้เนี่ยเขาจะดูอะไรกันบ้างนะครับเนาะเขาจะดูอะไรกันบ้างถ้านะครับนะเป็นพื้นดำขาวๆเข้มๆอย่างนี้เนี่ยหมายความว่านักเตะคนนั้นเนี่ยมาวิ่งบริเวณนั้นเยอะนะครับมาวิ่งมาบริเวณนั้นเยอะนะครับเนาะ อันนี้เราเอาไว้ดูว่าแผนที่เราเซตเนี่ยเราอยากให้มันเป็นไปตามนั้นไหมมือของผมเนี่ยจะสังเกตว่าปีกของผมเนี่ยจะมาวิ่งด้านในเยอะนะเพราะว่าผมสั่งเป็น cut inside ใน instruction นะครับปีกก็จะวิ่งด้านในเยอะนะครับเนาะ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับเนาะ ซึ่งเราเอาไว้วิเคราะห์นะว่านักเตะมันวิ่งตามแผนที่เราเซตไว้ไหมนะครับเนาะมันวิ่งตามแผนที่เราเซตไว้ไหม นะครับ เราไว้ดูได้นะครับเนาะซึ่งใน Pro Club เนี่ยเขาจะเอาไว้วิเคราะห์กันนะว่า เฮ้ยนะเวลาเองเล่นเนี่ยเอง ยืนสูงไปหรือเปล่า ยืนต่ำไปหรือเปล่า ไม่อยู่ประจำตำแหน่งเลยหายไปไหนหมด เราสามารถดูได้ นะครับเนาะด้วย heat map นะครับ ต่อไปนะครับนะเมนู summary เนี่ยก็จะยิงก็จะเป็นค่า status หลักนะครับนะมีประตูไหมมี assist ไหมได้ยิงกี่ครั้งนะครับเนาะอันนี้เนี่ยแถวคอลัมน์นี้เนี่ยนะครับแถวหลักนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นของนักเตะส่วนนี้จะเป็นของทีม อย่างเช่นทางด้านของแอนทูน่านะครับแอนทูน่าเนี่ยมี 1 ประตูจาก 4 ประตู assist ไม่มีนะ แต่ทีมเนี่ยมี assist 3ครั้งนะครับเนาะต่อไปยิงโอกาสการยิงนะครับนะแอนทูน่าได้ยิง 2 ครั้งจาก 14 ครั้งทั้งหมด 2 ครั้งนั้นเป็น 1 ประตู นะครับนะ shot accuracy นะครับเอ้ยทำไม 100%วะเนี่ย <laughs> มันลวนหรือเปล่าวะเนี่ย เออจริง ๆ มันต้อง 50 นะ เพราะว่าเรายิง 2 ครั้งเป็น 1 ประตูนะครับ ต่อไปมีส่วนร่วมในการส่งบอลกี่ครั้งนะครับนะมีส่วนร่วมในการส่งบอล 10 ครั้งนะครับนะก็คือเรากดส่งบอลให้เพื่อนอ่ะ10 ครั้งจาก 93 ครั้งนะครับนะความส่งในการแม่นยำนะครับนะ 90% 90% ก็คือสมมุติว่าส่ง 10 ครั้ง ก็คือส่งสำเร็จ 9 ครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นจำนวนครั้งนะครับ ต่อไปการเลี้ยงนะครับนะ อันนี้คือการเลี้ยงบอลสำเร็จนะครับเนาะเลี้ยงบอลคู่แข่งเนี่ย11 ครั้ง แต่ว่าสำเร็จเนี่ย91%อารมณ์ก็จะประมาณว่าเลี้ยง 10 ครั้ง ผ่าน 9 ครั้งนะครับเนาะ tackle นะครับนะมีการกดแย่งบอลไหมนะครับนะโอกาสสำเร็จกี่ครั้ง อันนี้แย่งบอลไป 2 ครั้งสำเร็จ0นะครับ offside ไหม นะครับ อันนี้ส่วนนี้การฟาวล์นะครับเนาะ การครองบอล ในการโอกาสชนะกับครองบอลโอกาสแพ้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการพวกการวิ่งนะเฉลี่ยวิ่งวิ่งกี่กิโลเมตรอะไรอย่างนี้นะครับนะวิ่งทั้งหมด 11 กิโลเมตร มีการกด R1 เพื่อ sprint เนี่ยกี่กิโลนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะได้วิเคราะห์ได้นะว่า ถ้าเกิดเราวิ่งเยอะเนี่ยมันพอกับ stamina เราไหมเรากดปุ่ม R1 เพื่อวิ่งแช่ไว้เนี่ยมันพอต่อ stamina เราไหมนะครับ ตัวนี้เวลาที่ลงเล่นนะครับเนาะ 92 นาทีวิ่งเต็มนะครับสำหรับแอนทูน่านะครับ ต่อไปการครองบอลก็จะเป็นแบบ เอ้ยครองบอลได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยบอลส่วนใหญ่ 100%เนี่ยมาอยู่กับแอนทูน่าประมาณ 13%อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ต่อไป dribbling นะครับ เลี้ยงกี่ครั้งผ่านกี่ครั้งนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะในการเลี้ยงเนี่ยนะครับทั้งเกมเนี่ย 1.2 กิโลเมตร tackle คู่แข่งโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเพื่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการยิงนะครับนี่มีโอกาสยิง 2 ครั้งนะเจ้าตัวยิงหลุดกรอบออกไปแล้วก็ยิงเป็นประตู 1 ครั้งนะครับเนาะเฮ้ยไม่ใช่ยิงหลุดกรอบดิน่าจะยิงเซฟไหม shot on target อ๋อโอเคโอเคโอเค ยิงตรงกรอบ 2 ครั้งเนาะ สีแดงสีแดงที่เรายิงตอนนี้เนี่ย ยิงตรงกรอบเนาะแต่ว่านายประตูเซฟได้นะครับ เนี่ยนะครับ shot accuracy 100% shot accuracy คือตรงกรอบ อันนี้คือตรงกรอบ 100%นะครับ ตรงกรอบ 100%เพราะว่าช็อตเนี่ยโดนเซฟนะ ก็คือลูกที่เซฟเนี่ยตรงกรอบนะครับ นี่ได้ประตูจากการยิงฟรีคิกได้ประตูจากการยิงจุดโทษ ได้ประตูจากการยิงนอกกรอบ นี่คือ assist นะครับเนาะ ยิงธรรมดา ยิงเนาะยิง finesse ก็คือยิงโค้งๆนะครับ แล้วอันนี้ก็ header นะครับเนาะ เนี่ยสามารถดูได้นะครับเนาะ เนี่ยเซฟจริงๆด้วย ต่อไปการส่งนะครับ นี่การส่งนะครับ มีส่งกี่ครั้ง แล้วก็สำเร็จไหมเห็นไหมครับ ส่ง 11 ครั้ง มีส่งพลาดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นี่คือปีกขวาของผมนะครับ จะสังเกตว่าปีกขวาผมเล่นด้านในหมดเลยนะ นะครับ เนี่ยมีการส่งบนพื้น 7 ครั้ง ผ่าน Through Pass นะครับเนาะ2ครั้ง Through Pass นี่ก็คือการจ่ายด้วยสามเหลี่ยมนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำไม่ได้แล้วฮะว่า lob หรือว่า Through Pass เนี่ยอันไหนเนี่ยเป็นจ่ายด้วยสามเหลี่ยมนะ lob pass กับ Through Pass นะครับ lob pass สามเหลี่ยมเนี่ยแล้ว Through Pass L1 สามเหลี่ยมนะครับเนาะต่อไปครับ defending นะแย่งบอลตอนไหนได้บ้าง นะครับนะ อันนี้ผมสอนอ่านไปแล้วเนาะตอนที่เราอ่านสถิติ fact match นะครับเนาะต่อไป goal นะครับ goal ส่วนใหญ่เราจะดูที่อันนี้ฮะ ดูที่เซฟนะครับนะดูที่เซฟนะแม่งว่าเซฟได้กี่ครั้งนะ อันนี้เราสามารถดูได้นะใช้มือเซฟนะต่อยไม่ใช่ใช้มือเซฟดิคือปัดออกไปนะเพื่อนๆนะปัดออกไปนะ punch save นะครับนะส่วน rush save เนี่ยคือวิ่ง วิ่งเขาเรียกวิ่งมาตัดบอลนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยตัดหรอกนะครับเนาะ เราไปดูคู่แข่งดีกว่า โอ้โหมันเซฟไม่ได้เลยเหรอเนี่ยมันเซฟได้อยู่นะอันนี้คือปัดออกไปนะ punch save นะครับปัดออกไปโดนยิงตรงกรอบ 10 ครั้งนะคือโดนยิงอ่ะ14 ครั้งตรงกรอบ 10 ครั้งเซฟ 6 ครั้งเป็น 4 ประตู <laughs> อ่านแบบนี้เพื่อนนะส่วนใหญ่เราดูแค่ 4 ค่านี้แหละนะครับนะ 4-5 ค่านี้แหละนะครับ โดนยิงกี่ครั้งตรงกรอบกี่ครั้งเซฟได้กี่ครั้งเป็นประตูกี่ลูกแล้วก็ อัตราการเซฟกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะประมาณนี้ครับเพื่อนๆในการดูสถิตินักเตะในแต่ละ คนนะครับนี่คือสถิติหลังเกมทั้งหมดครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่องครับเพื่อนๆสามารถ ส่งฟีเจอร์ Super Thanks หรือว่าสมัครสมาชิกเข้ามาสนับสนุนได้นะครับสำหรับคลิปในการดูสถิตินะครับใน part นี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะอินกับสถิติหลังเกมนะเราจะได้แบบมีกำลังใจในการเล่นมีกำลังใจในการพัฒนาในการเล่นฝีมือของเรานะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ